กอเอ๋ยกอ
กัน
ขอไข่ใน
แล้ว
ขอขวดของ
เรา
ขอควายเข้า
มา
ขอ ขอคน
หนึ่งสอง
ขอระฆังข้าง
ห้า
ขวา
ไอ
งองู
ตาตา
จอจาน
ดังดี
หีชอชิง ตี
ดัง
ชอช้าง
ตี
วิ่ง
นี้
ซอโซ่ ล่าม
สี่
ชอกะเชอคู่
กัน
ยอหญิงโส
ห้า
ดอชดาสวม
อัด
ตอปะตัก หุน หัน
เก่ง
อืม
เก่ง
เก่งเก่ง